นม500ไม้เนี่ย
ฮะมีด้วยเหรอฮะ
ไม่รู้เราได้ยินนะเมื่อวานแล้วเราเขียนแซวในพันทิปไปเรียบร้อยแล้ว
500ไม้คือรวมกันสัก5 วันหรือเปล่า
จริงไม่รู้แต่น้องทำเก่งนะน้องประณีตศิลป์มากเลยอะ
ฮะอ๋อ ครับเขาบอกปานี่เกินไป
จริงเหรอ
เพื่อน
ไม่หรอกก็น้องเป็นดีเจนี่น้องร้องไปทำไปหรือเปล่า
ฮะ อยู่แล้วครับ คือผมว่างานพวกนี้มันนอกจากจะเป็นการบริการแล้วยังเป็นงานศิลปะด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว
ใช่ อาหารก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
เราต้องใส่จิตวิญญาณลงไป
เย่ถูก
มันต้องมีจิตวิญญาณ ต้องใส่จิตวิญญาณจริงๆนะ
ดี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  น้องเป็นคนเสียงดีนะไปพากย์การ์ตูนอ่ะจะดีรู้ป่ะ
เหรอฮะฮะ
เสียงมีเสียงสูงเสียงต่ำ
ฮะ หาบริษัทให้หน่อยดิพี่
โอ้โห EFM มาที่
<laughs> ครับ
เขาโด่งดังอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแล้วฝีมือการทำของน้องเซเลอร์มูนของเราแล้วคะน้องน้ำเนี่ยเป็นไงมั่ง
อ๋อ สุดยอด
ได้ชิมหรือยัง
ยังเลย
มีเสียมั้งไหมคะ
นี่ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่น้องน้ำทำเอง
มันเป็นเศษเศษไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่หรอกก็มันอยู่ที่การบีบอะครับถ้ามันบีบดีมันก็จะทำให้
อืม
ไอตัวเนี้ยมันออกมาแบบดีอะครับ ก็คือ ผมเป็นผมอะผมจะบีบให้ลูกค้าเยอะไว้ก่อน
อ๋อ
ถึงมันออกมาเกินเราก็มาตัดได้
คืนกำไรให้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนเอง
ไม่หรอกเชื่อไหมว่าสมมุตินะไม่รู้ว่าน้องจะอยู่จะไปน้องไปตั้งร้านขายวัฟเฟิลมีคนตามไปแล้วล่ะ
<laughs> โอ้โห
เพราะน้องใส่ใจทุกรายละเอียด
อืม
รู้ไหมว่าไข่เจียวอร่อยตรงไหน
อะไรตรงไหนฮะ
ใส่ใจไปใส่
นี
นี่เราเล่นมุกเป็นเหมือนกันนะฝากอะไรถึงคนที่รักน้องหน่อย
่ ก็
มีสาวๆเชียร์นะเนี่ยหน้าน้องแนวมากเลยอะเห็นน้องแล้วนึกถึงก้อ F3 เลยรู้ป่ะ
เหรอฮะ
เขาดูแนวดูแรงแต่จริงๆแล้วอ่อนโยน
อ๋อ
เพราะเราเขียนแซวเลยในพันทิปอะดูเหมือนแรงนะดูแนวแต่อ่อนโยน
ครับ ครับ
โอ้ยน้องเขาเลยเสียใจเลยถ่ายแต่ผู้ชาย
ก็ฝากแฟนๆนะครับหรือว่าคนที่ดูอยู่นะฮะถ้าเห็นความตั้งใจของผมก็โหวตให้แล้วกันนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ เย่ยังทันเนาะ
ครับ ยังพอทันครับตอนนี้คะแนนก็ตามๆเขาอยู่นะตอนนี้ก็
เนาะ เฮ้ยเขาบอกสูสีกันนะ
วางไว้ เหรอฮะ
มีคนบอกมาแต่น้องไม่ต้องสนใจอย่างที่น้องบอกอะ
ใช่ผมไม่สนใจ
มีความสุข
มีความสุขกับการที่ทำแล้วก็
ให้บริการ
คือเราแพ้ก็ไม่เป็นไรฮะก็ทำงานไปนี่ผมทำกันมาตั้งแต่10 โมงแล้วไม่เพิ่งมาดูเวลานี้
น้องนอนน้อยมากเลยนะ
เพิ่งรู้ตัวเนี่ยว่า5 โมงกว่าๆแล้วเนี่ย
โหเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ใช่มันมีความสุขครับมันไม่เหนื่อยแล้ววันนี้แบบทำเครื่องดื่มโฟมาก
ไม่เพราะว่าทุกคนน่ะเขารู้ไงว่าพวกน้องเหนื่อยเขาทยอยมา ไม่ด่าหน้ากันมาแต่มีคนชอบน้องจริงๆ
อ๋อ โอ้ยขอบ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะแล้วเจอกันอีกขอบคุณนะคะถ้าพรุ่งนี้ตัวเองอยู่เรามาซื้อแก้วสัญญา
ครับขอบคุณครับ
shake hand
ใช่ครับ
เย่ขอบคุณครับ
เย้ขอบคุณครับ